เรื่อง สามก๊ก ตอนที่ 28 ฝ่ายโกซุนเตียวเลี้ยว ยกทหารเข้าตั้งประชิดอยู่ใกล้เชิงกำแพง เล่าปี่อยู่บนหอรบเห็นดังนั้น จึงร้องถามโกซุนเตียวเลี้ยวว่า เรากับลิโป้มิได้มีความผิดต่อกัน เหตุไฉนจึงยกกองทัพมาตีเมืองเรา โกซุนจึงตอบว่า ตัวท่านคิดอ่านกับโจโฉ ให้หนังสือกันไปมา จะคิดร้ายต่อนายเรา เนื้อความทางนี้ลิโป้แจ้งอยู่แล้ว เป็นไฉนตัวจึงว่าไม่มีความผิดเรา แล้วโกซุนก็ขับทหารให้เข้าล้อมเชิงกำแพง เล่าปีก็ให้ทหารทั้งปวงรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้ ครั้นเวลาเช้า เตียวเลี้ยวจึงคุมทหารเข้าตีด้านตะวันตก กวนอูเห็นเตียวเลี้ยวรูปร่างงามสมเป็นขุนนาง จึงร้องถามเป็นกลอุบายว่า ตัวท่านมีสีสันสมบูรณ์ เราเห็นว่าจะมีสติปัญญาและความละอาย เป็นไฉนมาอยู่ในเงื้อมมือหลิโป ซึ่งเป็นคนหยาบช้านั้นเราเห็นไม่สมควร เตียวเลี้ยวได้ยินดังนั้นก็มีความละอายมิได้ตอบประการใด กวนอูเห็นว่าเตียวเลี้ยวนั้นมีปัญญาทั้งมีความละอาย ก็มิได้ว่าหยาบช้าต่อไป เตียวเลี้ยวจึงคุมทหารถอยออกมา แล้วยกไปตีด้านตะวันออก เตียวหุยเห็นก็คุมทหารออกไปจะรบด้วยเตียวเลี้ยว พอทหารเอาเนื้อความมาบอกกวนอูว่า บัดนี้เตียวเลี้ยวยกเข้าตีด้านตะวันออก เตียวหุยก็ยกไปจะรบด้วย กวนอูได้ฟังดังนั้นก็รีบไป เห็นเตียวหุยออกจากประตูเมือง ฝ่ายเตียวเลี้ยวเห็นเตียวหุยยกออกมาก็ตกใจกลัว พาทหารทั้งปวงถอยไป เตียวหุยเห็นได้ทีก็คุมทหารจะไล่ไป กวนอูจึงร้องห้ามว่าอย่าไล่ไปเลย ให้กลับมาเสียเถิด เตียวหุยได้ยินก็ยกทหารกลับเข้าเมือง แล้วว่ากับกวนอูว่า เมื่อศึกได้ทีอยู่ชนี้แล้ว เป็นไฉนท่านจึงเรียกให้กลับมา กวนอูเล่าเนื้อความให้ฟังแล้วว่า ฝีมือเจ้ากับเตียวเลี้ยวนั้น ถ้าจะรบพุ่งกันเห็นจะพอก้ำกึ่งกัน แต่พี่คิดว่าเตียวเลี้ยวนั้นมีสติปัญญาทั้งมีความละอาย จึงพาทหารถอยออกไปทั้งสองครั้งนั้น พี่เห็นเตียวเลี้ยวคิดจะเอาใจออกหากลิโป พี่จึงห้ามเพราะเหตุฉนี้ เตียวหุยจึงสรรเสริญว่า มีปัญญาประมาณน้ำใจคนถูก แล้วเตียวหุยก็ขับทหารกลับเข้าเมืองขึ้นรักษาหน้าที่ไว้ดังเก่า ฝ่ายตันหยงซึ่งถือหนังสือเข้าไปหาโจโฉ เอาหนังสือนั้นให้แก่โจโฉแจ้งเนื้อความทั้งปวง โจโฉจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่า หลิโปยกมาตีเมืองเซียวไพเราจะยกกองทัพไปช่วยเล่าปี่ ซึ่งอ้วนเซียวจะยกมานั้นเรามิได้วิตก เราเกรงแต่เล่าเบี้ยวเตียวซิวจะยกวกหลังมาตีเอาเมืองเรา ซุนหิวจึงว่าเล่าเบี้ยวเตียวซิวเพิ่งเสียทีแก่เราเห็นไม่อาจที่จะคิดอ่านมาหลิโปนั้นเป็นคนมีฝีมือทั้งน้ำใจกำเริบที่จะตั้งตนเป็นใหญ่อยู่ ละไว้นานลิโป้กับอ้วนสุดคบคิดกันกำลังจะมากขึ้น ซึ่งท่านจะคิดกำจัดนั้นเห็นจะขัดสน กุยแกได้ยินซุนหิวว่าดังนั้นเห็นชอบด้วยจึงว่าแก่โจโฉว่า ซึ่งซุนหิวว่านี้ชอบนักให้มหาอุปราชยกไปกำจัดลิโปเสีย แต่กำลังอ่อนอยู่ชนี้เห็นจะได้โดยง่าย โจโฉเห็นชอบด้วย จึงจัดแจงกองทัพให้แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนลิยอยลิเตียน สี่นายคุมทหาร50,000เป็นกองหน้ายกล่วงไปก่อน โจโฉคุมทหารซึ่งมีฝีมือเป็นอันมากเป็นกองหลวง ยกไปช่วยเล่าปีณเมืองเซียวไพ ตันหยงซึ่งถือหนังสือไปนั้นก็มาด้วยกองทัพโจโฉ ฝ่ายม้าใช้โกซุนเอาเนื้อความไปบอกแก่โกซุนว่า โจโฉให้แฮหัวตุ้นยกกองทัพมาช่วยเล่าปีเป็นอันมาก บัดนี้ยกมาถึงแดนเมืองเซียวไพแล้วโกซุนรู้เนื้อความดังนั้นก็ตกใจ จึงให้ม้าใช้เอาเนื้อความไปบอกแก่ลิโป ลิโปจึงให้แฮหัวเหลงหนึ่ง หลันเป๋งหนึ่งโจเซงหนึ่งกับทหารม้า250ยกหนุนไปช่วยโกซุนณเมืองเซียวไพ ฝ่ายโกซุนได้กำลังมากขึ้นก็ถอยกองทัพออกมาตั้งค่ายคอยรับทัพโจโฉอยู่ใกล้เมืองเซียวไพทาง300เส้น ฝ่ายเล่าปีเห็นโกซุนถอยออกไปดังนั้นก็คิดเห็นว่าโจโฉยกทัพมาถึงแล้วโกซุนกลัวโจโฉจะยกเข้าตีกระนาบจึงถอยออกไป เล่าปีจึงให้ซุนเขียนบิตกบิหองอยู่รักษาเมืองเซียวไพ แล้วพาเอากวนอูเตียวหุยกับทหารทั้งปวงออกตั้งค่ายอยู่นอกเมือง คอยรับทัพโจโฉ จะได้คิดอ่านกันทำการสืบไป ฝ่ายแฮหัวตุ้นยกมาถึงแดนเมืองเซียวไพพบกองทัพโกซุน แฮหัวตุ้นก็ขับม้าเข้ารบกับโกซุนได้50เพลง โกซุนสู้แฮหัวตุ้นมิได้ก็ชักม้าหนีกลับเข้าค่าย แฮหัวตุ้นได้ทีก็ขับม้าตามไป โจเซงเห็นแฮหัวตุ้นไล่โกซุนมา จึงเอาเกาทันยิงถูกจักษุซ้ายแฮหัวตุ้น ลูกเกาทันปักอยู่ แฮหัวตุ้นร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง แล้วชักลูกเกาทันออกมาดู เห็นลูกตานั้นติดปลายเกาทันอยู่ แฮหัวตุ้นจึงร้องว่า ลูกตานี้เป็นดวงแก้วอันประเสริฐไม่ควรจะทิ้งเสีย แฮหัวตุ้นก็ดูดเอาลูกตานั้นกลืนเข้าไป ฝ่ายโจเซงนั้นประมาท เห็นว่าแฮหัวตุ้นถูกลูกเกาทันแล้ว ที่ไหนจะทำการสืบไปใดเล่ามิได้ระวังตัว แฮหัวตุ้นก็ควบม้าเข้าไปเอาทวนแทง ถูกโจเซงตกม้าตาย แฮหัวตุ้นก็กลับมาค่าย ทหารทั้งสองฝ่ายก็สรรเสริญแฮหัวตุนว่า มีฝีมือหาผู้เสมอมิได้ ข้าศึกยิงถูกจักษุแล้วก็กลับเอาชัยชนะได้ ควรที่จะเป็นทหารเอก โกซุนเห็นแฮหัวตุนถูกลูกเกาทันแล้วกลับไปค่ายดังนั้น ก็ยกทหารไล่รบเข้าไปในกองทัพแฮหัวตุน ทหารแฮหัวตุนไม่ทันรู้ตัว ก็แตกกระจัดกระจาย แฮหัวเอียนตกใจ จึงพาแฮหัวตุนหนีออกจากค่าย ลิยอยกับลิเตียนก็พาทหารหนีไป ตั้งอยู่ปลายแดนเมืองเจปัก โกซุนก็ไล่ฆ่าฟันทหารแฮหัวตุนล้มตายเป็นอันมาก แล้วยกทหารกลับมาตีเมืองเซียวไพ พอลิโป้ยกหนุนมาพบกันกับโกซุน โกซุนจึงเล่าเนื้อความทั้งปวง ซึ่งแฮหัวตุนแตกไปนั้นให้ลิโป้ฟัง ลิโป้จึงพาโกซุนยกเข้าไปใกล้เมืองเซียวไพ เห็นเล่าปีออกตั้งอยู่นอกกำแพงเป็นสามด่าน ลิโป้จึงให้โกซุนกับเตียวเลี้ยวยกเข้าตีค่ายกวนอู ตัวลิโป้นั้นยกเข้าตีค่ายเตียวหุย กวนอูเตียวหุยต่างคนต่างก็ยกทหารออกรบอยู่หน้าค่าย ลิโป้ก็แบ่งทหารยกเข้าตีหลังค่ายกวนอูเตียวหุย กวนอูเตียวหุยไม่รู้ตัว แล้วทหารก็น้อยสู้ลิโป้มิได้ ก็แตกกระจัดกระจายออกจากค่าย เล่าปีเห็นกวนอูเตียวหุยแตก จึงพาทหารประมาณ30คน หนีออกจากค่ายมาถึงประตูเมือง เล่าปีร้องเรียกให้ทหารในเมืองเปิดประตูรับ พอลิโป้ตามมาทันไล่รบเล่าปี ทหารทั้งสองฝ่ายปนกันเข้า เล่าปีหนีเข้าไปในเมืองไม่ทันจะปิดประตู ลิโป้ก็ขับทหารไล่รบเข้าไปในเมืองเซียวไพ ทหารซึ่งอยู่ในเมืองก็แตกกระจัดกระจาย ต่างคนต่างเปิดประตูหนีออกจากเมือง เล่าปีเห็นทหารลิโป้ไล่กระชันเข้ามา เห็นจะสู้มิได้ ก็ทิ้งครอบครัวเสีย ควบม้าหนีออกจากเมืองทางประตูตะวันตก ลิโป้ก็ไล่ฆ่าฟันผู้คนล้มตายเป็นอันมาก ฝ่ายบิตก ซึ่งรักษาครัวเล่าปีอยู่นั้น เห็นลิโป้ไล่ฆ่าฟันผู้คนมาถึงหน้าบ้าน จึงออกไปคำนับลิโป้ ว่าข้าพเจ้าได้ยินโบราณเล่าสืบๆกันมาว่าผู้ที่จะตั้งตัวเป็นใหญ่ถึงจะตีบ้านเมืองได้ เอาแต่ชัยชนะผู้ใดเป็นเสี้ยนน้ำก็ทำอันตรายแต่ผู้นั้น มิได้ทำอันตรายแก่บุตรภรรยาและราษฎรทั้งปวง บัดนี้ท่านก็คิดอ่านจะตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ จะเป็นศัตรูของท่านก็แต่โจโฉผู้เดียว อันเล่าปีนี้คิดถึงท่านอยู่เนืองๆว่า เมื่อครั้งอ้วนสุดให้กิเล้งยกมาตีเมืองเซียวพายนั้นเพราะท่านยกมาช่วยเซียงยิงเกาทัน และพูดจาเกลี้ยกล่อมให้กิเล้งยกกลับไป เล่าปีจึงได้อยู่เย็นเป็นสุขมา เล่าปีก็มีความกตัญญูต่อท่านอยู่ อันหนึ่งท่านกับเล่าปีก็มีคุณต่อกันมาขออย่าให้ท่านทำอันตรายกับครอบครัวเล่าปีเลย คุณของท่านนั้นก็จะอยู่กับเล่าปีสืบไป หลี่โป้จึงว่าท่านอย่าวิตกเลย เรากับเล่าปีก็เป็นมิตรกันมาแต่ก่อน ซึ่งครอบครัวของเล่าปีนั้นเรามิได้ทำอันตราย แล้วจึงให้บิตกพาภรรยาเล่าปีไปไว้เมืองซีจิ๋วหลี่โป้จึงจัดแจงให้โกซุนกับเตียวเลี้ยวอยู่รักษาเมืองเซียวพายหลี่โปก็คุมทหารรีบไปทางตะวันออกจะไปตีเมืองกุนจิ๋ว พอพบตันกงกับจงปาเกลี้ยกล่อมโจรอยู่ณเขาไทสันหลี่โปจึงให้ตันกงกับนายโจรทั้งสี่คนนั้นรักษาด่านเสียวกวน แล้วหลี่โปก็ยกไปตีหัวเมืองฝ่ายตะวันออก ฝ่ายกวนอูเมื่อหนีหลี่โปออกจากค่าย พบกับเตียวหุยกลางทางกวนอูจึงถามเตียวหุยว่าท่านพบเล่าปีหรือไม่ เตียวหุยบอกว่าเมื่อเราแตกนั้นกระจัดกระจายกันมิได้แจ้งว่าเล่าปีจะหนีไปอยู่ตำบลใด กวนอูเตียวหุยคิดถึงเล่าปีกอดคอกันร้องไห้ แล้วกวนอูเตียวหุยจึงพากันไป ตั้งซองสุมทหารอยู่ในตำบลซอกเขาแห่งหนึ่ง ขณะเมื่อเล่าปีหนีออกจากเมืองนั้น ควบม้าไปไกลเมืองทางประมาณ500เส้น พบซุนเขียนซึ่งอยู่รักษาเมืองหนีออกไปได้ก่อน เล่าปีกับซุนเขียนก็ร้องไห้รักกัน แล้วเล่าปีจึงว่ากวนอูเตียวหุยน้องเรา จะตายหรือจะหนีไปแห่งใดก็มิได้แจ้ง ตัวเราบัดนี้ก็มิได้มีที่พึ่งเหมือนว่าอยู่กลางทะเล ซุนเขียนจึงว่าเกิดเหตุทั้งนี้ก็เพราะท่านคบคิดกับโจโฉทำลายหลี่โป ท่านจึงได้ความลำบากทางนี้ จำท่านจะต้องไปหาโจโฉเป็นที่พึ่งจะได้ตั้งตัวคิดการต่อไป เล่าปีได้ยินซุนเขียนว่าดังนั้นก็คลายใจ จึงพาซุนเขียนลัดไปในป่า จะไปหาโจโฉณเมืองฮูโต ขณะเมื่อเล่าปีกับซุนเขียนหนีไปนั้น อดอยากไม่ได้มีเสบียงอาหาร ครั้นถึงบ้านรายทางตำบลใดก็ชวนกันเข้าไปในบ้านราษฎร ราษฎรทั้งปวงรู้ว่าเล่าปีนี้มาดังนั้นก็มีใจรักใคร จึงแต่งโต๊ะให้เล่าปีซุนเขียนกินทุกบ้านมีได้ขาด เวลาเย็นวันหนึ่งเดินมาห่างระยะบ้าน เล่าปีจึงปรึกษากับซุนเขียนว่า เรามาจากเมืองก็หลายวันแล้ว ก็มิได้ขัดสนด้วยเสบียงอาหารทุกเวลา แต่วันนี้ก็มิได้มีที่อาศัยเราจะคิดประการใด ขณะเมื่อซุนเขียนกับเล่าปีปรึกษากันอยู่นั้น และเห็นเรือนอยู่ในป่าเรือนหนึ่ง เล่าปีดีใจ พาซุนเขียนเข้าไปจะอาศัยในบ้านนั้น ฝ่ายเล่าอันซึ่งอยู่บนเรือน และเห็นเล่าปีกับซุนเขียนมาไม่ได้รู้จักว่าเป็นผู้ใด เล่าอันจึงออกมารับเล่าปี เล่าปีจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใด เล่าอันบอกว่าข้าพเจ้าชื่อเล่าอันเป็นคนเข็นใจอยู่สองคนกับภรรยา ทำไร่ปลูกผักหาเนื้ออยู่ในตำบลนี้ เล่าอันจึงถามว่า ท่านทั้งสองนี้มาแต่เมืองใด เหตุไฉนจึงมาแต่สองคนไม่มีพวกเพื่อน เล่าปีจึงบอกความหลังให้ฟัง เรามานี้จะไปหาโจโฉ บัดนี้เวลาพลบค่ำแล้วจะขออาศัยท่านสักคืนหนึ่ง เล่าอันได้ฟังมีความยินดีจึงเชิญเล่าปีกับซุนเขียนเข้าไปในบ้าน แล้วเล่าอันจึงเข้าไปในเรือน จัดแจงหาของจะเลี้ยงเล่าปีไม่ได้มีสิ่งอันใด ครั้นจะไปเที่ยวหาเวลาก็พลบค่ำเห็นจะไม่ทันที เล่าอันจึงฆ่าภรรยานั้นเสียแล้วเชือดเอาเนื้อที่ลำแขนภรรยานั้นผัดคั่วเป็นเครื่องกับข้าวแล้วยกออกมาให้เล่าปีกับซุนเขียนกิน เล่าปีจึงถามว่านี่เนื้ออันใด เล่าอันจึงบอกว่าเนื้อนี้ข้าพเจ้าได้มาแต่เวลาเช้า เล่าปีสำคัญว่าจริง ก็ชวนซุนเขียนกินเนื้อนั้นจนอิ่ม ครั้นเวลาค่ำ เล่าอันจึงเอาม้าของเล่าปีซุนเขียนนั้นไปผูกไว้หลังบ้าน แล้วเชิญเล่าปีซุนเขียนเข้าไปนอนในเรือน ครั้นเวลาเช้าเล่าปีลาเล่าอันจะไปแก้เอาม้า พอเห็นศพภรรยาเล่าอันนั้นทิ้งอยู่ เล่าปีตกใจจึงถามเล่าอันว่า นี้ศพผู้ใดจึงเอามาทิ้งไว้ดังนี้ เล่าอันจึงบอกว่าศพภรรยาข้าพเจ้า แล้วเล่าอันก็เล่าเนื้อความทั้งปวงให้เล่าปีฟัง เล่าปีได้ฟังดังนั้นคิดสงสารก็ร้องไห้แล้วจึงว่าคุณของท่านอยู่กับเราหาที่สุดมิได้ แม้นเรายังมีชีวิตอยู่จะแทนคุณท่าน แล้วเล่าปีก็ขึ้นม้าลาเล่าอันออกจากบ้านไปได้300เส้น เห็นกองทัพยกมาเป็นอันมาก เล่าปีเห็นธงสำคัญก็รู้ว่ากองทัพโจโฉยกมา เล่าปีค่อยมีความยินดีจึงพาซุนเขียนลัดทางออกไปหาโจโฉ เล่าปีจึงบอกว่าเมืองเซียวพายก็เสียแก่ลิโป้แล้ว กวนอูเตียวหุยน้องชายข้าพเจ้า กับบุตรภรยาสมัครพรรคพวกทั้งปวง จะเป็นจะตายประการใดมิได้แจ้ง ว่าแล้วเล่าปีก็ร้องไห้ โจโฉเห็นดังนั้นมีความสงสารก็ร้องไห้ด้วย เล่าปีจึงเอาเนื้อความซึ่งเล่าอันฆ่าภรรยาให้กินนั้นให้โจโฉฟัง โจโฉมีความยินดีจึงให้ซุนเขียนเอาทอง100 ตำลึงไปให้แก่เล่าอันซึ่งมีคุณแก่เล่าปี แล้วโจโฉพาเล่าปียกไปแดนเมืองเจปัก ฝ่ายแฮหัวเอียนแฮหัวตุนซึ่งพากันหนีไปนั้น พบลิยอยลิเตียนตั้งซองสุมทหารอยู่ แฮหัวเอียนแฮหัวตุนก็เข้าอยู่ด้วยกันกับลิยอย ครั้นรู้ข่าวว่าโจโฉยกมาถึงแล้ว จึงชวนกันออกไปรับโจโฉเชิญโจโฉเข้ามานาไค เล่าเนื้อความทั้งปวงซึ่งได้รบกับโกซุนนั้นให้โจโฉฟัง โจโฉรู้ดังนั้นจึงเข้าไปเยือน แฮหัวตุ้นป่วยหนักอยู่ โจโฉจึงให้ทหารพาเอาตัวแฮหัวตุ้นกลับไปเมืองฮูโต แล้วแต่งทหารสอดแนมฟังข่าวว่าลิโป้จะคิดประการใด ทหารม้าใช้จึงไปสืบข่าวกลับมาบอกว่า ลิโป้กับตันกงจงปาเกลี้ยกล่อมได้พวกโจรซึ่งตั้งอยู่ณเขาไทสันเป็นอันมาก บัดนี้ยกไปตีหัวเมืองตะวันออกได้หลายตำบลแล้ว โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงให้โจหยินคุมทหาร 3,000 ไปตีเมืองเซียวไพ โจโฉจึงพาเล่าปีกับทหารทั้งปวงยกตามลิโป้ไป ถึงด่านเสียวกวนเป็นแดนเมืองตะวันออก พบสุนก้วนหนึ่ง งอตุ้นหนึ่งอินเหลหนึ่งเสียงหูหนึ่งซึ่งเป็นนายโจรอยู่เขาไทสัน คุมพรรคพวกประมาณ 30,000 ยกมาสกัดหน้าไว้ โจโฉจึงให้เขาทูออกรบด้วยพวกโจร เขาทูกับพวกโจรทั้งสี่นายนั้น รบพุ่งกันเป็นสามารถแต่เช้าจนเวลาเที่ยง นายโจรทั้งสี่นั้นสิ้นกำลังอิดโรยลง โจโฉก็ขับทหารหนุนเขาทูไป รบพวกโจรล้มตายบ้าง แต่เข้าไปหาตันกงซึ่งอยู่ในด่านบ้าง โจโฉก็ยกทหารเข้าตั้งประชิดด่านเสียวกวนไว้ ฝ่ายลิโป้รู้เนื้อความว่าโจโฉตีพวกโจรแตก คิดเกรงใจเกรงว่าโจโฉจะยกไปตีเมืองซีจิ๋ว จึงยกทหารกลับมาเมือง ลิโป้จึงให้ตันกุยอยู่รักษาเมืองซีจิ๋ว แล้วจัดแจงทหารเป็นอันมากจะยกไปด่านเสียวกวน ตันเตงรู้ดังนั้นจึงไปหาตันกุยผู้บิดาว่า เดิมทีการทั้งนี้โจโฉปลงธุระไว้แก่เรา บัดนี้โจโฉยกทัพมาเห็นลิโป้จะเสียทีแก่โจโฉเป็นมั่นคง บัดนี้ลิโป้จะยกไปรบกับโจโฉ แม้นแตกถอยกลับมาเมือง บิดากับบี้โต๊กคิดอ่านรักษาเมืองไว้ให้มั่นคง อย่าให้ลิโป้เข้าเมืองได้ ข้าพเจ้าจะไปกับลิโป้จึงจะคิดทำการสืบไป ตันกุยจึงว่าจะว่านี้ก็ชอบอยู่แล้ว ซึ่งลิโป้จะให้อยู่รักษาเมืองนั้นมิใช่แต่เราผู้เดียว ทหารของลิโป้อยู่ด้วยเป็นอันมาก เห็นเราจะทำการมิสำเร็จ ตันเต๋งจึงว่าบิดาอย่าวิตก ข้าพเจ้าจะคิดอ่านให้ลิโป้แบ่งทหารไปไว้ในเมืองอื่น แล้วตันเต๋งก็ลาตันกุยไปหาลิโป้ ลิโป้เห็นตันเต๋งมามีความยินดี จึงชวนตันเต๋งว่าจะยกไปรบกับโจโฉด่านเสียวกวน ตันเต๋งจึงว่าซึ่งท่านจะละเมืองเสียบัดนี้ ข้าพเจ้าคิดเห็นว่าเมืองซีจิวนี้เป็นเมืองหน้าศึก เกลือกโจโฉยกทหารตีโอบหลังเข้ามาถึงเมือง เรามิทันรู้ก็จะเสียทีแก่โจโฉ ขอให้ท่านจัดแจงเสบียงอาหารกับครอบครัวแบ่งไปไว้ณเมืองแห่ฝือ ถึงเมืองซีจิ๋วมีอันตราย เราจะได้อาศัยเมืองแห่ฝือเป็นกำลัง ลิโป้มิได้แจ้งว่าตันเตงจะคิดทำร้าย จึงสั่งทรงเหียนกับงุยซก ให้คุมเอาครอบครัวและเสบียงอาหาร ไปไว้เมืองแห่ฝือตามตันเตงว่า แล้วลิโป้ก็พาตันเตงกับทหารยกไปด่านเสียวกวน ไปถึงกลางทาง ตันเตงจึงพูดลวงลิโป้ว่า เราจะยกไปทำสงครามโดยโจโฉครั้งนี้ ไม่ได้รู้ว่ากำลังศึกจะมากน้อยประการใด ขอให้ท่านตั้งอยู่ตำบลนี้ก่อน ข้าพเจ้าจะขออาสาไปฟังดูกำลังโจโฉ แจ้งว่ามากน้อยแล้วจึงจะกลับมาบอกแก่ท่าน ลิโป้มิได้รู้เท่าจึงหยุดกองทัพไว้ ตันเตงก็ลาลิโป้ไปด่านเสียวกวน แล้วจึงเข้าไปหาตันกงในด่าน ตันเตงจึงว่ากับตันกงว่า ลิโป้แจ้งเนื้อความว่า โจโฉตีนายโจรทั้งสี่นั้นแตกแล้ว ยกมาตั้งประชิดด่านเสียวกวนไว้ ลิโป้โกรธว่าท่านทำการให้เสียทีแก่โจโฉ ลิโป้ยกมานี้จะเอาโทษแก่ท่าน ตันกงจึงว่าโจโฉยกทัพมาครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เราเห็นจะสู้ไม่ได้ เราจึงตั้งมั่นรักษาด่านไว้ ท่านกลับไปแจ้งเนื้อความแก่ลิโป้เถิดว่า จะต้านทานศึกโจโฉนั้นเห็นขัดสน ให้ลิโป้กลับไปรักษาเมืองซีจิ๋วกับหัวเมืองไว้ให้มั่นคง อย่าให้เป็นอันตราย ตันเตงได้ยินตันกงว่าดังนั้นก็ไม่ตอบประการใด ตันเตงจึงขึ้นไปเที่ยวดูบนเชิงเทิน เห็นกองทัพโจโฉตั้งประชิดเข้ามาใกล้เชิงกำแพงอยู่แล้ว เวลาค่ำตันเตงจึงเขียนหนังสือผูกลูกเกาทันยิงออกไป ในหนังสือนั้นว่า ข้าพเจ้าตันเตงจะอาสาเป็นไส้ศึกอยู่ในกำแพง ข้าพเจ้าจะเอาเพลิงจุดขึ้นเป็นสำคัญ ให้มหาอุปราชยกเข้าปล้น ข้าพเจ้าจะช่วยทำการให้สำเร็จ ครั้นเวลาเช้า ตันเตงก็ลาตันกงกลับมาหาลิโปแล้วบอกเนื้อความว่า เห็นกำลังโจโฉนั้นมากนัก แล้วสุนก้วนกับนายโจรทั้งปวง ซึ่งท่านให้อยู่กับตันกงนั้น ข้าพเจ้าเห็นจะเป็นใจด้วยโจโฉอยู่แล้ว บัดนี้ข้าพเจ้ากำชับตันกงให้รักษาด่านไว้ให้มั่นคง กว่าท่านจะยกไปถึง ตันกงก็มีใจครั่นคร้ามอยู่ ขอท่านยกไปให้ถึงด่านเสียวกวนในเวลาวันนี้ จะได้ช่วยตันกงคิดอ่านทำการสืบไป